กาลัญญู ตามพยัญชนะแปลว่า ผู้รู้ซึ่งกาละ แปลผู้รู้ซึ่งกาละ ให้ความรู้ซึ่งกาละนั้นเรียกว่ากาลัญญุตา เป็นหลักธรรมที่สำคัญข้อหนึ่งที่มีมาในสัปปุริสธรรม7ประการ ต้องดูคำว่าสัปปุริสธรรม7นั่นด้วย ในที่นี้จะกล่าวเฉพาะคำนี้คือคำว่ากาลัญญู ผู้รู้เวลาก็หมายความว่ารู้เวลาที่จะต้อง ทำให้สำเร็จประโยชน์ กล่าวโดยสรุปก็คือถ้าทำผิดเวลาก็ไม่สำเร็จประโยชน์ เวลาอย่างหยาบก็เช่นวัยหนุ่มวัยเด็กวัยหนุ่มวัยแก่วัยชรานี่ก็เรียกว่าเวลา ถ้าแคบเข้ามาก็หมายถึงเวลาที่ สำหรับทำเรื่องนั้นสำหรับทำเรื่องนี้แล้วถ้าแคบเข้ามาอีก ก็เวลาสำหรับทำเรื่องเดียวกันนั่นน่ะก็ยังต้องมีแบ่งเป็นข้างต้นตรงกลางและเบื้องปลาย ต้องรู้จักเวลา อย่าให้ผิดต่อเวลา ถ้าทำถูกต่อเวลาก็จะมีค่า มาก คือว่า ในการประกอบการงานธุรกิจ เลี้ยงชีวิตเรื่องก็สุดท้ายก็จะได้ผลดี แม้ในการคบหาสมาคม กับบุคคล หรือสังคม ถ้าทำถูกเวลาก็ได้ผลดี แม้การปฏิบัติเพื่อการบรรลุมรรคผลกระทั่งพระนิพพานเป็นที่สุด ถ้าทำถูกกับเวลาก็จะเป็นผลดี จึงขอให้พิจารณาให้เห็นความสำคัญ ของกาลัญญุตาคือความเป็นผู้รู้จักกาลเวลา ก็เป็นองค์ประกอบองค์หนึ่งของสัปปุริสธรรม ซึ่งมีอยู่7องค์ด้วยกัน ทุกคนย่อมจะสังเกตได้ จากความผิดพลาด ที่ทำผิดมาแล้วแต่หนหลังเพราะทำไม่ถูกเวลานี่อย่างหนึ่งด้วย